同学们好，欢迎来上汉语课。今天我们要上的第二课。他今年16岁。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนภาษาจีนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อบทที่ 2 กันนะคะ ชื่อบทว่า他今年16岁ลองมาฟังคำอธิบายของชื่อบทกันนะคะ ว่าบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ他แปลว่าเขาผู้ชาย今年今年คือปีนี้นะคะ十十คือ10六六คือ6ค่ะ岁岁แปลว่าขวบหรือว่าปีนะคะ รวมกันแล้วก็จะแปลว่า ปีนี้เขาอายุ 16 นะคะ หลังจากที่ได้ฟังชื่อบทไปแล้วนะคะ เราชื่อก็คิดว่าทุกคนคงจะเดาออกกันแล้วเนาะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร เราจะเรียนเกี่ยวกับการถามตอบอายุกันค่ะ เราลองมาดูคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะคำศัพท์หรือว่า词语词语คำศัพท์ในบทเรียนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 11 คำนะคะ รอบแรกทุกคนลองอ่านตามเหล่าชื่อก่อนนะคะ ออกเสียงตาม跟老师读跟老师读今年今年多大多大岁岁小学生小学生初中生初中生高中生高中生上上大学生大学生有有年年初一初一高一高一大一大一และนี่คือคำศัพท์ทั้งหมด 11 คำนะคะ เราจะพาพวกเราไปดูคำแปลของคำศัพท์แต่ละคำกันเนาะ มาเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะจิ้นเหนียนจิ้นเหนียนหมายถึงปีนี้นะคะจินแปลว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เหนียนแปลว่าปีค่ะ ต่อมาคำที่สองนะคะ ตัวต้า ตัวต้า เราลองมาแปลแยกกันก่อนเนาะ ตัวแปลว่า เยอะนะคะคำว่าต้าแปลว่าใหญ่ นะคะ ตัวต้าแปลรวมกันไม่ได้แปลว่าเยอะและใหญ่ แต่แปลว่าอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นหนีตัวต้า เราชื่อถามหนีตัวต้าเป็นการถามว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ ต่อมา คำที่3ซุย ซุย แปลว่าขวบหรือปีนะคะ หนูสามารถใส่ตัวเลขอายุของหนูไปไว้ด้านหน้าซุยได้เลย อย่างเช่น เราชื่ออายุ 24 ปี เราชื่อก็จะพูดได้ว่า24岁24岁อายุ 24 ปีนะคะ ต่อมาคำที่ 4 ค่ะ小学生小学生คำนี้แปลว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ小学小学แปลว่าประถมศึกษาค่ะ คำต่อมานะคะ初中生初中生หมายถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าชูจงอย่างเดียวก็จะแปลว่ามัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็คือม.ต้นนั่นเองค่ะ ต่อมาไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ประถม มัธยมต้น และต่อมาก็ต้องเป็นมัธยมปลาย ถูกต้องไหมคะเกาจงเซิง เกาจงเซิงก็คือ นักเรียนม.ปลายนะคะ มาต่อกันเลยค่ะคำต่อมาช่าง ช่างคำนี้นะคะ จริงๆแล้วเราอาจจะเคยเจอว่ามันแปลว่าด้านบนนะคะ แต่ในบทเรียนนี้มันไม่ได้แปลว่าด้านบนค่ะ มันแปลว่าเรียนนะคะ เป็นคำกริยาเรียน อย่างเช่นช่าง เกาซานช่างเกาซานก็คือเรียนอยู่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ หรือว่าม.6 นั่นเอง ต่อมา大学生大学生ทีเนี้ยไม่ได้เป็นนักเรียนมัธยมแล้วค่ะ จะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ大学大学ก็คือมหาลัยนะคะ ต่อมา有有แปลว่ามีค่ะ ถ้าคำตรงกันข้ามกับคำว่า有ก็คือ没有แปลว่าไม่มีนะคะ有แล้วก็没有ต่อมาคำว่าเหนียนเหนียน เมื่อกี้เราเจอคำว่าจิ้นเหนียนไปแล้วเนาะจิ้นเหนียนแปลว่าปีนี้ ส่วนคำว่าเหนียนคำเดียวก็จะแปลว่าปีนะคะ ต่อมาเลยนะคะคำว่าชู ชูคำนี้ก็มาจากคำว่า 初中生初中นะคะ ก็คือมต้นนั่นแหละ ย่อมาเนาะ 初中เราใช้คำว่า 初อย่างเดียวแล้วเติมตัวเลขด้านหลังเข้าไปอย่างเช่น 初一ก็หมายถึงนักเรียนม.1 初二ก็หมายถึงนักเรียนม.2 初三ก็หมายถึงนักเรียนมไหนคะ น่าจะทายกันได้นะคะ ก็คือนักเรียนม.3 นะคะ ต่อมาเกาก็มาจากเกาจงนะคะ เกาเกาอี ลองทายสิคะว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นไหน เกาอีก็คือม.4 นะคะ เป็นม.ปลายปีที่1เนาะม.4 ต่อมาเกาเออร์เกาเออร์ก็คือนักเรียนม.5 นะคะ เกาซานสุดท้ายเลยน่าจะทายกันได้ก็คือนักเรียนม.6 ม.ปลายปีสุดท้ายนะคะ ส่วนต้าเสวยล่ะ เราจะย่อยังไง ต้าเสวยเราก็จะย่อได้ว่าต้าเฉยๆนะคะ แล้วตามด้วยชั้นปี ต้าอีก็คือ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 นักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 1 นะคะ ต้าเออร์ต้าซานต้าซื่อต้าอู่ต้าลิ่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ยากไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดกันเนาะ เราชื่อจะพูดภาษาไทยแล้วให้นักเรียนทุกคนลองพูดคำศัพท์ภาษาจีนดูนะคะ老师说泰语你们说汉语好不好คำแรก อายุเท่าไหร่ ปีนี้ นักศึกษามหาวิทยาลัย ปี เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนชั้นประถมศึกษา ขวบปี นักเรียนม.6 นักเรียนม.2 นักเรียนชั้นม.1 มี ไม่มี ต่อมานะคะเราก็จะมาเรียนรูปแบบประโยคกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรูปแบบการใช้ประโยคให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ช่วงนี้ก็มีชื่อว่า语言放大镜รูปแบบในการพูดประโยคในการบอกอายุนะคะ เราจะมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ ประธานตามด้วยเวลา ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ซุยนะคะ ทวนให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ประธานตามด้วยเวลา ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ซุยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันเลยดีกว่านะคะ ประโยคแรก我今年13岁我今年13岁ก็คือ ปีนี้ฉันอายุเท่าไหร่คะ13 13ก็คือ 13 ปีนี้ฉันอายุ 13 นะคะ ประโยคต่อมานะคะ外婆今年67岁外婆今年67岁外婆รู้ไหมคะว่าคือใคร外婆ก็คือคุณยายนะคะ คุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย67 67 67นะคะ ปีนี้คุณยายอายุ 67 ประโยคต่อมาค่ะ外公今年80岁外公今年80岁外公ก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย80 80ก็คือ 80 นะคะ你们呢今年多大ทุกคนล่ะคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างแล้ว ลองใช้ประโยคที่ได้เรียนไปตอบเป็นภาษาจีนกันดูนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแบบประโยคที่แสดงถึงการมีอยู่ โดยการใช้โยนะคะ เราลองมาดูโครงสร้างการใช้ประโยคโยกันนะคะ ประธานตามด้วยโยตามด้วยตัวเลขแล้วก็ลักษณะนามและคำนามค่ะ เราช่วยทวนให้อีกทีนะคะ ประธานตามด้วยโยตามด้วยตัวเลขคำลักษณะนามและคำนามค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ我有一个哥哥我有一个哥哥ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน我有两只狗我有两只狗ฉันมีสุนัขหรือว่าหมานะคะสองตัว ต่อมา我有三个书包我有三个书包ฉันมีกระเป๋าหนังสือจำนวนเท่าไหร่คะ ให้ทุกคนลองทาย三个ก็คือ 3 ใบ กระเป๋าหนังสือ 3 ใบนะคะ จาก词语คำศัพท์และรูปประโยค语言ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ เราชื่อก็จะพานักเรียนมาดูสถานการณ์ในการถามตอบอายุและระดับชั้น เรามารับชมและรับฟังบทสนทนาแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
你今年多大？
我今年18岁。
你是大学生吗？
不是，我是高中生，高三。
ในบทสนทนาที่1นะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปก็คือจิ้นเหนียนจิ้นเหนียน ปีนี้ ในประโยค你今年多大你今年多大เราจะอยากให้ทุกคนลองช่วยกันแปลหน่อยค่ะ ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ให้เวลาทุกคนคิด 3 วิ ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังมีคำว่าตัวต้าด้วย ตัวต้าที่แปลว่าอายุเท่าไหร่ ต่อมาต้าเสวยเซิงต้าเสวยเซิงนักศึกษามหาวิทยาลัยในประโยค你是大学生吗你是大学生吗คุณเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยไหมนะคะ ต่อมาค่ะเกาจงเซิงเกาจงเซิงก็คือนักเรียนม.ปลายนะคะ ในประโยคที่บอกว่า我是高中生我是高中生ฉันเป็นนักเรียนม.ปลาย ต่อมาค่ะเกาซานเกาซานคือม.ปลายปีไหนม.ปลายปี3ม.6 นะคะ ถูกต้อง ในประโยคที่ว่า我是高中生高三我是高中生高三ฉันเป็นนักเรียนม.ปลาย ก็คือม.6 นะคะ
你是高中生吗？
是，我是高中生，今年上高三。
你今年多大？
我今年18岁。
ในบทสนทนาที่2นะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปก็คือคำว่าช่างช่างที่แปลว่าเรียนนะคะ ในประโยคที่เราพบเจอในบทสนทนาก็คือ今年上高三今年上高三ปีนี้เรียนอยู่ระดับชั้นไหนแล้วเอ่ย มัธยมศึกษาตอนปลายม.6 นะคะ เราลองไปฝึกฟังและฝึกพูดบทสนทนาที่ 3 ที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เพิ่มเติมจากอีก 2 บทสนทนาแรกนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
你有姐姐吗？
没有，我有哥哥。
你哥哥今年多大？
他今年20岁。
他是高中生，对吗？
不，他是大学生，今年上大二。
嗯。
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนบทที่2他今年16岁นักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกฟังและพูดคำศัพท์และบทสนทนาที่ได้เรียนไปในบทเรียนนี้นะคะ วันนี้เราชื่อก็มีการบ้านให้นักเรียนไปทบทวนและฝึกความเข้าใจในบทเรียนนะคะ โดยการที่เราชื่อจะมีใบงานที่เป็นไฟล์ PDF แนบไว้ให้นะคะ พร้อมกับไฟล์เสียงเพื่อให้นักเรียนไปฝึกฟังและตอบคำถามในเรื่องการถามตอบอายุค่ะ